ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้รับเข้าแพ็คคู่เลยนะ4ประตู2คัน เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการเกี่ยวกับเรื่องระบบหัวฉีดนะ หัวฉีดมีปัญหา เคยทำหัวฉีดมาแล้วนะแล้วมันสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้นะ2คันเลย เบื้องต้นหลักๆก็สตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวมาดูกันนะว่าแต่ละคันเป็นยังไงบ้างนะอันนั้น54อันนี้55นะ โอเค มาดูนะอันนี้จะเป็นคันเบอร์55นะคันที่2เบอร์55เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการเหมือนกันรถ สตาร์ทไม่ติด แจ้งว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหัวฉีดเอาหัวฉีดไปซ่อมแล้วนะ นี่รอยหัวฉีดอันนี้รอยถอดของไว้อยู่นะ หัวฉีดไม่มีมา ก็แบตเตอรี่ไม่มีนะเดี๋ยวจะเอาแบตเตอรี่ของคัน เบอร์54มาใส่ก่อน หัวฉีดนะอันนี้ลูกค้า ถอดไว้ เดี๋ยวเราจะทำการเอาขึ้นรถ test ก่อน เราจะเอาหัวฉีดนะฮะมาเช็คก่อนทีละต้นนะฮะมาดูต้นที่หนึ่ง เครื่องติดง่ายเดินนิ่งนะฮะ ดูไหลกลับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูเร่งดู เบิ้ลดูมีเขกไหม โอเค พอได้อยู่นะต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองเทส เครื่องติดง่ายเดินนิ่งนะ ดูควัน มาดูไหลกลับ ไหลพอประมาณนะ ต้นที่3มาก่อนแก้ไข สตาร์ทติดเครื่องสั่นนะ เอาเบิร์ด เครื่องสั่นสะดุดแปลกๆดูไหลกลับ พุ่งปี๊ดเลย ใช้ไม่ได้นะครับหนึ่งต้นต้องเปลี่ยนชุดซ่อมก่อน ที่สี่นะฮะเทสก่อนอ้าว เรียบร้อย สตาร์ทไม่ติดคือหัวฉีดสตาร์ทไม่ได้นะตัวนี้ ลองดูก่อน น่าจะต้องเปลี่ยนชุดซ่อมแล้ว2หัว3 4ก่อนที่จะไปใส่นะ หัวฉีดนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดซ่อม2หัวนะ ดู ใบไหม้ โอเค ล้างทำซ่อมหัวฉีดเสร็จนะ test เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราจะมาเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะ พัดลมลูกค้าต่อตรงไว้นะ นี่จะขึ้นเกี่ยวกับระบบแอร์ แฟน รีเลย์แฟนพวกเกี่ยวกับเรื่องพัดลมกับแอร์นะมีปัญหานะครับต่อช็อตไว้อยู่ มันลิงก์เข้าไปนู่นเลยเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูกันก่อน เดี๋ยวถอดปลั๊กเนี่ย ถอดปลั๊กพัดลมออกก่อนดีกว่า ถอดปลั๊กพัดลมออกก่อนนะฮะติดเครื่อง เครื่องสะดุดนะฮะ มาดู ไฟ check engine กระพริบนะดู ไฟแดงกระพริบเลย ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะว่าหัวฉีด หรือว่ากล่องมีปัญหาแต่ว่าหัวฉีดเราเช็คแล้ว กลัวระบบแอร์ที่ลูกค้าต่อไว้โทโมแยกไว้อยู่นะช็อตเข้ากล่องอะไรประมาณนี้นะครับชุดสายไฟดับเครื่องเลย ชุดสายไฟนะที่ต่อไว้ เนี่ย สายเส้นนี้ ต่อไฟเข้าไปในตู้แอร์ ต่อจากชุดแผงกล่องฟิวส์นะฮะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราต้องทำการแก้ไขระบบแอร์ให้เป็นระบบเดิมก่อน มาดูระบบไฟที่ลูกค้าต่อไว้นะอันนี้ตัดของเดิมแล้วก็ต่อยิงตรงเข้ากาวนี่ก็จะเป็นรีเลย์พัดลม
อ่า อ่า
ก็จะมีรีเลย์ชุดสายไฟเนี่ยตัดไหนด้วยเอาชัดๆ
นี่ตัดตรงนี้ตัวหนึ่ง เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่ง อันนี้ก็รวมกันเนี่ย
แล้วก็ เอามามัดรวมกันไว้
มัดรวมกันเนี่ย
ตัดออกแล้วเส้นสีนี้ก็นะที่เข้าไปในนู่นก็มาลิงก์เข้านี่
อืม
เข้าไปในตู้
อืม
เดี๋ยวก็ทำระบบไฟคืนเดิมด้วย แก้ระบบไฟที่กล่องฟิวส์แล้วแต่ระบบแอร์ยังไม่ได้แก้ อันนี้มาเช็คพัดลมว่า
ตัวนี้ตัวฝั่งนี้ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่หมุน
โอเคนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่ง
ต่อตรงนะ โอเคตัวล่างทำตัวขวาไม่ทำนะตัวซ้ายทำ พัดลมมอเตอร์พังด้วยตัวหนึ่ง มาติดเครื่องดูนะอ้าว เร่ง ไฟโชว์นะ เร่งไปให้สุด พอ เร่งได้แค่ 4,000 รอบนะ แล้วก็ เอ๊ะวะ ตอนแรกมีควันขาวๆออกเป็นลูกนะฮะฉุยๆ ใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวดูมาเช็คกล่องกันดูก่อน มาดู เทอร์โบนะล็อกไม่ทำงานนะตายสนิทเลย เทอร์โบไม่เปิด ถอดเปลี่ยนเทอร์โบนะ เทอร์โบนะเดี๋ยวเปลี่ยน ลูกนี้ใส่ ใหม่ๆ หลังจากเปลี่ยนเทอร์โบแล้วนะ สตาร์ท เทอร์โบทำงานปกตินะ ชักขึ้นนะ ดู ตอนนี้ระบบเทอร์โบใช้ได้แล้ว ดู ไฟ check engine ยังเด้งนะปกติไฟ check engine เด้ง เทอร์โบมันต้องไม่ดูดนะ อัตราการเร่งได้มันล็อกไว้อยู่แค่ 4,000 รอบ แปลกๆนะระบบแอร์ก็ต่อไว้นี่เดี๋ยวเอาไปไล่ทำระบบแอร์คืนเดิมแล้วมาไล่อีกทีนะ ว่าเป็นยังไง ก็ ควันมีออกขาวๆฉุยๆแปลกๆนิดๆไปไล่ระบบแอร์ก่อนนะฮะ ที่ต่อไว้นะ ต่อเข้ากับสวิตช์ ให้ไล่คืนเดิมก่อน ไล่เปลี่ยนกองลูกหน้าลูกหลังก่อนนะ ก็พัดลม1ตัว แล้วก็พัดลมตัวนี้แปลงมานะเปลี่ยนด้วย ก่อนที่จะไปทำแอร์ค่อยมาไล่ระบบไฟที ชุดพัดลมนะจะเปลี่ยน ด้านขวานะสายยาว เปลี่ยนใหม่แล้วก็พัดลมคอนเดนเซอร์นะพร้อมขา4ตัว mark timing ตัวเช็คดูนะตรงนะ โอเคใช้ได้ พัดลมหม้อน้ำใส่เรียบร้อยพัดลมแอร์นะหน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่ลูกค้าใส่มามันระบายไม่ทันนะเปลี่ยนชุดพัดลมคอนเดนเซอร์ด้วย แล้วก็พร้อมขายึดนะ หลังเปลี่ยนพัดลมดูพัดลมคอนเดนเซอร์ก่อนอ้าว พัดลมคอนเดนเซอร์ทำงานปกตินะ เดี๋ยวเราจะมา test การทำงานของพัดลมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะพัดลมหม้อน้ำที่เปลี่ยนนะ test พัดลมทำงาน2ตัวนะต่อเข้า step เดิมหมดแล้ว เดี๋ยวไล่ประกอบ แล้วเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกัน หลังจากแก้ไขนะก็คือ ไล่ระบบใหม่แล้วนะก็คือเปลี่ยนชุดพัดลมเรียบร้อยเปลี่ยนเซ็นเซอร์หัวหมู1ตัวกรองดักน้ำลูกหน้าลูกหลังนะ แต่แอร์เรื่องระบบไฟแอร์ยังไม่ได้แก้ไขนะมาติดเครื่องดูกันก่อนที่จะไปส่งทำไล่ระบบไฟล้างตู้แอร์ใหม่ เครื่องติด เพื่อน โอเค อ๋อ รถเร่งแปลกๆหน่วงๆนะ ไฟไม่มีโชว์นะจากตอนแรกมีไฟโชว์แล้วก็พริบนะแล้วก็ ตอนนี้ไฟหายเรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปไล่ทำแอร์ก่อนนะทำคืนเดิมล้างตู้แอร์ทำระบบแอร์คืนเดิม ทดสอบวิ่ง test นะระหว่างจะเอารถไปทำแอร์ รถมีเสียงเขกลั่นแปลกๆอย่างเงี้ยนะไม่รู้ว่าต้นหัวฉีดจะมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวเรา ค่อยกลับมาไล่ดูกันอีกทีหนึ่ง แต่รถคือว่าวิ่งได้ปกตินะครับ ตาการเร่งก็ดี ไฟไม่มีโชว์ ระบบแอร์ไล่เสร็จเรียบร้อยนะฮะล้างตู้แอร์เปลี่ยนโทโมหางหนูเปลี่ยนตัวต้านทานพัดลมนะตู้แอร์นะฮะ อันนี้ก็ จากที่เราวิ่งก่อนที่จะไปวิ่งตอนที่วิ่งไปทำแอร์นะฮะก็คือรถมีปัญหาอาการคือรถมีเสียงเขกแปลกๆนะฮะเป็นให้หายบางครั้งนะฮะ แต่หนักๆเข้าบางทีก็เขกแรงอะไรประมาณนี้ สรุปนะก็คือกล่องมีปัญหา อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล่องนะ เปลี่ยนกล่อง1ใบสำหรับคันนี้นะ จะลงทะเบียนกล่องใหม่พร้อมกับปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะ กล่องนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล่องแล้วมาลงทะเบียนกล่องก่อน อันนี้จะเป็นเลขแชสซีดูหน้าหลักนะเลขแชสซีตัวนี้ 5,493 493เดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนใหม่นะให้เป็นเลขแชสซีตัวเครื่องตัวนี้นะ ทำเลย อันนี้ก็จะเป็นเลขแชสซี1052นะ1052อันนี้
46 46
4646
06 4 4 ZR
CZR CZR
R 0 ZR 01
0 0 1 0
0 1 0
5 2
5 2
นี่
ยัง
พลาดแล้ว เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเข้าไปดู เป็นเลขนี้นะ 1052เรียบร้อย เดี๋ยวเราติดเครื่องรันแล้วก็ลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะ ให้เข้ากับกล่อง ECU ที่เปลี่ยนไป อุณหภูมิได้ที่แล้วนะมาทำการปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ ไป ต้นที่หนึ่ง กล่องใบนี้นะกล่องใบที่เราจะใส่นะครับ ต่อไปต้นที่สอง ต่อไปนะต้นที่สาม ต้นที่สี่ เช็คโค้ดดู นิ่งเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมาเช็คโค้ดดูนะ
อืม โอเค
โค้ดในกล่องไม่มีนะ no error ละ เรียบร้อยไปลองวิ่ง test กันดูอีกรอบนึง ทดสอบวิ่ง test นะหลังแก้ไขนะ รถอัตราการเร่งดีเลย เสียงเขกไม่มีแล้วนะ ไฟก็ไม่มีโชว์ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นเบอร์55คันที่2นะฮะ อันนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะก็คือ เอารถมาให้เช็คนะว่าหัวฉีดมีปัญหาไหมนะระบบน้ำมันนั่นเองมีปัญหาหรือเปล่านะเพราะว่าลูกค้าถอดหัวฉีดไปเช็คแล้ว จากที่ได้ตรวจเช็คนะก็คือพบว่าหัวฉีดที่เอามานะก็มี เสีย2ต้นนะก็คือเปลี่ยนชุดซ่อม2หัวแล้วก็ล้าง2หัวนะ ล้าง2หัว ระบบไฟแอร์นะลูกค้าต่อคร่อมตรงไว้นะทำให้รถมีอาการ ไฟมันช็อตเข้ากล่องมีปัญหา เปลี่ยนกล่อง1ใบนะ เปลี่ยนกล่อง1ใบพร้อมกับ พวกเซ็นเซอร์ หัวหมูกรองดักน้ำหน้าหลังนะ ระบบแอร์ก็ล้างใหม่ล้างตู้เปลี่ยนโทโมหางหนูตัว ต้านทานนะระบบพัดลม blower แอร์ พร้อมกับ ลงทะเบียนกล่องนะฮะใหม่ปรับค่าการฉีดน้ำมันด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้ก็จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ